ก็มี หลายๆคนอะรอผมรอเหรียญเนี้ยผมนอนไม่หลับเลยเชื่อไหมฮะ ผมตื่นปกติอะผมตื่นแล้วผมจะอยู่ในห้องทำงาน วันนี้ผมไม่ได้อยู่ในห้องทำงานเลย ผมอยู่หน้าบ้านต่อ ปกติจะหาตัวผมไม่ค่อยเจอเพราะตอนที่นัดกันเนี่ยนัดกันไว้บ่าย สองก่อนบ่ายสาม ผมนั่งรอเหรียญเนี้ยอย่างใจจดใจจ่อ นะครับก็จนสี่โมงเย็นเหรียญมาถึง ก็มีอยู่กันหลายคนก็คุยกันถึงเหรียญนี้ ทุกคนที่เห็นเหรียญเนี้ย พูดว่ารู้ไหม
ว่า
เมื่อแปดปีที่แล้วอ่ะ ผมไม่มีโอกาสได้เห็นเหรียญตัวจริงอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจพี่นะ แต่วันเนี้ย ผมมีโอกาสได้เห็นเหรียญได้สองเหรียญตัวจริงเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่ มันตลกอ่ะ ว่าทำไมตอนนั้นอ่ะจึงมีคนบอกว่าเหรียญนี้เก๊ ผมก็เลยบอกเขาว่า เขาไม่ได้ดูเก๊นะครับ คนที่บอกว่าเหรียญนี้เก๊ไม่ได้เคยเห็นเหรียญตัวจริง นะครับ คือตอนนี้เราผ่านมาแปดปีจนเวลาแปดปีได้พิสูจน์ว่า ผมรับซื้อเหรียญเนี้ยประกาศซื้อเนี่ยมาตลอดระยะเวลาแปดปี ผมโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ยังเป็นเรื่องอัศจรรย์เลยครับ โหแล้วคนแชร์โพสต์นี้เยอะมากวันนี้
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย
สวัสดีครับน้องมิวปากน้ำ เหรียญ import ถึงราชบุรีตอน สี่โมงเย็น อ่านะเขาเรียก import ไหม มิวได้สองเหรียญนี้ไหมเอ่ย ตัวจริงสวยมาก นะครับตัวจริงสวยมาก แล้วก็ ด้านหลัง หลังหูเนี่ย ถ้าใครเล่นเหรียญนะ หลังหูเหรียญที่มีโดนัทแบบเนี้ย เป็นเหรียญของงานร้านห้างเตียนเซ้ง ช่วงปี หกเจ็ดหกเก้า
ก็ลุ่งเลย
ซึ่งเหรียญบล็อกปกติก็หลังหูแบบเนี้ย เหรียญตัวจริงสวยมากจริงครับ แล้วก็ คมมากด้วย นะเม็ดตาเนี่ยเรียกตาตอก เนี่ยตอกลงไปในบล็อกให้เป็นเม็ด มันคลาสสิกนะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังปีหกเจ็ด ราคาเท่าไหร่ โตเตเต้าหู้ก็แซวอยู่นะ นี่ เหรียญนี้ก็คือ เหรียญ นะ
ที่
เก่าเหรียญหนึ่งที่ดูง่าย เหรียญนี้คือเหรียญเก่าเหรียญหนึ่งที่ดูง่าย นะครับ
เนื้อแบบนี้ต้องเป็นล้าน
คือเหรียญวัดหนังอะเหรียญปู่เอี่ยมมาปีหกเจ็ดเป็นเบญจภาคีครับ อ่าซึ่งเหรียญเบญจภาคีเมืองไทยเนี่ยก็สนนราคาเหรียญที่สตาร์ทที่ห้าล้านขึ้น นะฮะ ตอนนำเหรียญเนี้ย ที่เข้ามา น้องไปปกรณ์เนี่ย ก็ขับรถเอาเหรียญเนี้ย มาส่งให้ผม นะครับขับรถเอาเหรียญนี้มาส่งให้ผม ก็มี หลายๆคนอะรอผมรอเหรียญเนี้ยผมนอนไม่หลับเลยเชื่อไหมฮะ ผมตื่นปกติอะผมตื่นแล้วผมจะอยู่ในห้องทำงาน วันนี้ผมไม่ได้อยู่ในห้องทำงานเลย ผมอยู่หน้าบ้านต่อ ปกติจะหาตัวผมไม่ค่อยเจอเพราะตอนที่นัดกันเนี่ยนัดกันไว้บ่าย สองก่อนบ่ายสาม ผมนั่งรอเหรียญเนี้ยอย่างใจจดใจจ่อ นะครับก็จนสี่โมงเย็นเหรียญมาถึง ก็มีอยู่กันหลายคนก็คุยกันถึงเหรียญนี้ ทุกคนที่เห็นเหรียญเนี้ย พูดว่ารู้ไหม
ว่า
เมื่อแปดปีที่แล้วอ่ะ ผมไม่มีโอกาสได้เห็นเหรียญตัวจริงอ่ะ ผมก็ไม่เข้าใจพี่นะ แต่วันนี้ ผมมีโอกาสได้เห็นเหรียญได้สองเหรียญตัวจริงเหรียญแบบนี้เป็นเหรียญที่ มันตลกอ่ะ ว่าทำไมตอนนั้นอ่ะจึงมีคนบอกว่าเหรียญนี้เก๊ ผมก็เลยบอกเขาว่า เขาไม่ได้ดูเก๊นะครับ คนที่บอกว่าเหรียญนี้เก๊ไม่ได้เคยเห็นเหรียญตัวจริง นะครับ คือตอนนี้เราผ่านมาแปดปีจนเวลาแปดปีได้พิสูจน์ว่า ผมรับซื้อเหรียญเนี้ยประกาศซื้อเนี่ยมาตลอดระยะเวลาแปดปี ผมโพสต์ลง เฟซบุ๊ก ยังเป็นเรื่องอัศจรรย์เลยครับ คนแล้วคนแชร์โพสต์นี้เยอะมากวันนี้ ความมหัศจรรย์ของเหรียญนี้คืออะไรรู้ไหมโอ
อ่า
อ่า โพสเหรียญนี้ไปอ่ะ ผมมาต้องการจะบอกว่ามันมีการแจ้งเตือนกลับมานะ ผมโพสเหรียญนี้ไปอ่ะแปดนาทีโอ
อืม
แล้วกระทู้ที่โพสต์ มันเตือนความจำใช่ไหม วันที่แปด เดือนแปด
อืม
วันที่แปด แปดปีที่แล้ว อ่าแล้วโพสต์ใหม่เนี่ยที่ผมโพสต์ไปอ่ะ โพสต์ได้แปดนาที คนเขาก็มาดูว่าเออเฮ้ย นะคือเหรียญเนี้ย นะครับ เล่าที่มาให้ฟังก่อน เหรียญเนี้ย นี่ครับ เป็นเหรียญที่ ผมไปเปิดเจอในเฟซของคุณปกรณ์ประการเขาชื่อน้องไปลพบุรี นะ แล้วเหรียญเนี้ยมันเป็นเหรียญ บล็อกที่จะไม่มีขีดตรงหู อ่าอันนี้คือเหรียญบล็อกเดียว กับที่มีประเด็นดราม่า ผมก็บอกเฮ้ย รู้ว่าเหรียญเนี้ยคนในคนบนห้างพันทิพย์เรียกว่าอะไร เหรียญมีปาน คือเหรียญเนี้ยมีรอยดำๆตรงนี้ เขาเรียกเฮ้ยเหรียญมีปานอ่ะโอ้ซื้อไปแล้วเหรอ นะคราวนี้เหรียญเนี้ย เขามีคนเช่าไปแล้ว ผมก็เลย โทรไปหาเขาโทรหาไปลพบุรีนะประกอบประการว่า ขายใครไป ช่วยตามให้หน่อย รู้ป่ะขายใครไปขายก๊อฟฟันดาไป นะ เหรียญเนี้ย ประกรณ์เนี่ยเขาส่งให้เรานี่โล
บอกว่า
แต่เขาส่งตอนเช้า
เฮียติดเหล้ายังแทเลย
เฮียตีเล่ายังแชร์เลย ขอบคุณครับนะฮะ ขอบคุณขอบคุณมากๆฝากขอบคุณถึงเฮียตีเล่าด้วย นะครับโอ้ยเฮียตีเล่านี่ เป็นเจ้าของเว็บ อ่าท่าพระจันทร์นะ เว็บไซต์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอ่ะเว็บไซต์ท่าพระจันทร์ นะครับเหรียญเนี้ย นะน้องประกรณ์เขาบอกว่า ตอนที่ได้มายังไม่ยังไปถ่ายใส่มือ ก็เลยคิดว่าจะเอาไปถ่ายรูปสตูก่อน ปรากฏว่าพอได้รูปสตูมาปั๊บเนี่ยเขาโพสต์ เฟซบุ๊ก เขาบอกว่าคนน่ะ นะ ติดต่อหาเขามากเลยแล้วเขาก็ขึ้นไปบนพันทิปพอดี นะกอล์ฟฟันดาก็บอกให้เอาเหรียญตัวจริงมาดู อ่าพอกอล์ฟฟันดาเห็นเหรียญนี้กอล์ฟฟันดาก็เลยซื้อไป
โอ้พระพระกี้คนแย่งกันซื้อหลายคนแท้
ไปซื้อมือแรกเป็นแสน ผมก็ไม่ได้อ่านคอมเมนต์นะต้องกราบขออภัยด้วยว่า ขอถือวิสาสะในคอมเมนต์ของ อ่า นะครับซึ่งผมเชื่อนะหลายๆคนคอมเมนต์อ่ะก็ไม่รู้ว่าเหรียญเนี้ย เป็นเหรียญบล็อกที่มีดราม่า วันนี้ได้คุยกับนะน้องปายแล้วที่บอกแล้วรู้ไหมว่าเหรียญนี้เป็นบล็อกมีดราม่ารู้พี่ แต่เหรียญผมดูแท้ เขาบอกเขารู้ว่าเหรียญเนี้ยคือเหรียญบล็อกมีประเด็นดราม่าแต่เห็นตัวจริงแล้วเหรียญมันแท้ เขาบอกเขาก็ซื้อ โหตาต้องต้องบอกนะว่า จิตใจเข้มแข็งแล้วก็ สายตาคมมากเพราะตอนเนี้ยเซียนเหรียญยุคเนี้ยที่เห็นอยู่นะโอ
ครับ
ที่ยังอยู่ได้อะก็จะมีเนี่ย นะที่เห็นในใน Facebook แล้วว่าเหรียญเขาโอเคนะ ผลงานเยอะๆนะก็จะมี อ่าเนี่ยประกรณ์ประการ อ่ามิวปากน้ำ ใช่ไหมพี่หนึ่งที่เล่นเหรียญนะนะกอฟฟันดา พี่เก่งคลองขวางฮิติว่าไซต้องยกเป็นปรมาจารย์ไปแล้ว นะฮะ ก็เหรียญเนี้ย ผมก็เลยว่างั้นช่วยถามก๊อฟให้หน่อย ว่าเหรียญเนี้ย ผมขอซื้อ นะ มิวก็บอกว่าอา ไปก็บอกว่าครับพี่เดี๋ยวผมตามให้ อ่า ก็ ใจก็ยังเต้นนะเพราะว่าก็รู้อยู่ว่านะก็ขนาดนี้เขาก็ทางลูกค้าเขาก็ดีนะเขาก็เล่นนะเหรียญดีอยู่แล้ว นะครับ ปรากฏว่ามิวว่า เขาเอาเท่านี้พี่ นะผมบอกโอเค อ่าผมบอกโอเค นะครับก็ผมก็ยอมจ่ายในราคาที่เขาเรียกมา วันนี้ก็ได้นั่งคุย ก็ก็รู้สึกว่าประทับใจนะที่ เหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ใครเจอก็ซื้อคงไม่มีใครเอาเหรียญเอาตังมาซื้อเหรียญเก๊เหรียญเป็นแสนหลายแสนนะนะ นะครับก็ซื้อมาเสร็จแล้วก็นั่งคุยกัน คุยไปถึงว่า บางเหรียญน่ะ ต้องให้เวลา ถึง เจ็ดแปด ปี อ่าต้องให้เวลาถึง เจ็ดแปด ปีอ่ะ จึงจะ เขาเรียกอะไรนะ จึงจะ พิสูจน์อะไรบางอย่างได้
เพราะเหรียญเงินเนื้อเดียวกับเหรียญเจ้าฟ้ากุ้ง
อันนั้นถูกต้องอยู่แล้วครับ นะต้องบอกว่าแปดปีอ่ะคือแปดปีที่ผ่านมาเนี่ย มีเหรียญนี้ให้เห็นอยู่เนี่ย นับเหรียญเลยนะ เหรียญแรกนะ ก็คือเหรียญที่ผมซื้อมาจากบ้านเสนนท์ อ่า เหรียญที่ผมซื้อมาจากบ้านเสนนท์ก็คือเหรียญทองแดง ซื้อหนังกับพี่เก่งของขวาง ซื้อมาพร้อมเหรียญพ่อกลั่น เหรียญนั้นน่ะผมดูพี่เก่งมาดูก็ดูไม่ถึงนาทีนะก็ถาม คือจริงๆอ่ะเหรียญปู่เอี่ยมอ่ะเหรียญที่เป็นดราม่า นะเหรียญที่เป็นดราม่าคือเหรียญนี้ นี่คือเหรียญนี้เหรียญที่เป็นประเด็นดราม่าคือเหรียญนี้ นะครับเหรียญเนี้ย จะเล่าให้ฟังเลยว่าคนที่เห็นเหรียญนี้ก่อนเนี่ยคือใครรู้ไหมโอ
ใครครับ
พี่หนวดบางแพ
อ่ารู้จัก
อ่าตอนนั้นน่ะ พี่หนวดบางแพกับพี่นูเนี่ยเข้าไปบ้านเสนนท์เพราะไปซื้อเหรียญพ่อแทน
อืม
เพราะเสนนท์เนี่ยเสจุธานนท์สิงหเดชเนี่ยเขาเป็นคนสร้างจัดสร้างเหรียญหลวงพ่อแทน วัดแก้วฟ้าบ้านผม ซึ่งเสนนท์เนี่ยเขาจะมีคนสนิทคืออามนตรี คุณอามนตรีที่โน้ตเคยอัดคลิปไปไหมเรื่องหลวงปู่ลำพูอ่ะ นะคุณอามนตรีเนี่ยก็เป็นคนที่เสนนท์ไว้วางใจมากสุด ให้นำพระออกมาตลาดพญาไม้ บ้างเขาไว้ใจเสอาคุณอามนตรีคนเดียว ปรากฏว่าผมเข้าไปทำข้อมูลเรื่องพ่อแทน แล้วคุยกับเสนนท์ ก็ไม่รู้ว่าท่านชื่นชอบอะไรตัวผมท่านก็หยิบพระให้ดูปกติพระบ้านท่านมาให้ดูนะ
อืม
หยิบมาให้ดู แล้วคนอื่นก็ซื้อพระเสนนท์ไม่ได้ ยกเว้นคุณอามนตรีเอาออกมา ดูง่ายไหม
เนื้อเดียวกับกระตังดูอ่ะ
นั่นเนื้อเดียวสตางค์รู
อ่า
แล้วผมบอกเลยครับผมพูดแล้วนี่เลยพี่หนวดบางแพเนี่ยได้ส่งเหรียญเนี้ยให้เซียนเหรียญนะดูแล้ว แต่ไม่มีใครสามารถเอาเหรียญเนี้ยออกจากบ้านเสนนท์ได้ เพราะ ถูกไหมถ้าจะซื้อก็คือต้องมาจ่ายตังค์ซื้อที่นั่นเลยเอาพระออกจากบ้านเสนนท์ไม่ได้ อ่ะก็ปรากฏว่าวันนั้นน่ะ พี่เก่งเนี่ยนั่งแท็กซี่นะ มาบ้านเสนนท์ แล้วก็จ่ายตังค์ซื้อออกมาพร้อมเหรียญพ่อกัน ผมถามว่า วันนี้คุณรู้ใช่ไหมว่าอย่างพี่เก่งของขวางเนี่ยเอาว่าเซียนเหรียญในประเทศไทยอยู่ได้พี่เก่งเนี่ยตีว่าไซอย่างเงี้ย ถูกป่ะ
อืม
เซียนระดับ นะ ตำนานเนี่ย
มือใหญ่ซื้อจริงเออ
เขาก็ยังอยู่ นะสายตาเขานั่นคือเขาดูคนที่ดูแล้วจ่ายตังค์ซื้อนั่นคือเซียนอย่างปกรณ์เนี่ยเห็นเหรียญนั้นน่ะรู้ว่าบล็อกดราม่ากล้าจ่ายตังค์ซื้อเป็นแสนน่ะ
พูดแล้วจะรังเกียจพระเกนะผมบอกให้เซ็น
อ่า ปรากฏว่าพอได้ซื้อมาเสร็จ ก็งงนะ เหรียญนี้มันเป็นดราม่าได้ยังไง แล้วตอนที่ซื้อมาเนี่ยข่าวดังรู้ป่ะ โอจำพี่เพชรบางแคได้ไหม
อืม
พี่เพชรบางแคเนี่ยมาตลาดกอบกุลตอนนั้นมีประเด็นดราม่ายังไม่มีใครรู้เลยว่าผมเนี่ยเป็นเจ้าของตลาดพระเครื่องภาคตะวันตก คือตลาดกอบกุล เซียนพระรู้กันแต่คนในโซเชียลไม่รู้หรอก ปรากฏว่าพี่เก่งก็เอาเหรียญเนี้ยส่งเข้าไปงานประกวดคนที่มีโอกาสได้ส่องเหรียญนี้ตัวจริงนะ คือพี่เก่งผม อ่าพี่ออสเลี่ยมทอง พี่ยาหัวหินเพราะอะไรเพราะเหรียญนี้ถูกส่งเข้าประกวดงานสัมพันธ์แล้วก็ติดที่สอง ผมถามว่า กรรมการทั้งโต๊ะดูแล้วติดรางวัลกรรมการดูพระไม่เป็นนะ อ่าแต่เหรียญเนี้ยผ่านไปสิบเดือนเกือบปีอ่ะ อยู่ๆมีประเด็นดราม่าขึ้นมามันน่างงไหม ไทม์ไลน์เนี่ยคือผ่านมาเกือบปีนะโอ แล้วจู่ๆเหรียญเนี้ยก็มีประเด็นดราม่า เกิดขึ้นมานะ พอมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมาปุ๊บ ผม บอกกับเพื่อนๆเลยว่า บอยไม่เคยเห็นเหรียญนี้โทนไม่เคยเห็นเหรียญนี้ เฮียเสียไม่เคยส่องเหรียญนี้ จริงไหมคุณกลับไปถามพวกเขาดู อ่าคนที่ออกมาบอกว่าเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญเก๊ แต่ไม่เคยได้เห็นเหรียญตัวจริงเลย อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่เพื่อนๆต้องรู้นะ โทนบอกเหรียญนี้เก๊โทนไม่เคยเห็นเหรียญนี้นะ บอยบอกเหรียญนี้เก๊บอยไม่เคยเห็นเหรียญจริงนะ เออ ผมจึงบอกไงว่าณตอนนั้นน่ะคุณอาจจะ เห่อไปกับกระแส ถูกปะเพราะคุณรู้จักเซียนพระไม่ครบทั้งประเทศ ก็อย่างตอนนั้นน่ะ ผมอยู่บนพันทิพย์ผมมีร้านใหญ่ๆสองร้านน่ะ ผมมีตู้อ่ะถูกไหม สองตู้ไม่มีใครที่มีร้านบนพันทิพย์เยอะเท่าผมแล้วกัน ผมลงกลับมา สร้างตลาดพระเครื่องภาคตะวันตกคือตลาดกอบกุลเนี่ย จึงมีดราม่าเหรียญนี้ แปลกไหม คือผมจะบอกเสมอว่า บอยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหรียญนี้โทนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหรียญนี้เพราะอะไร ไม่ใช่ตังเขา พระก็ไม่ใช่พระเขา อ่า ถูกป่ะตังก็ไม่ใช่ตังเขาซื้อ ไม่มีการซื้อตัดหน้ากัน เหรียญก็ไม่ใช่เหรียญเขา เหรียญตัวจริงก็ไม่เคยเห็น แต่ มายุ่งกับ สมบัติของผมกับพี่เก่ง อ่า ก็แปลกนะเอ้าไม่เป็นไร
เซียนเห็นน้ำไม่เหมือนที่เขามีอยู่ก็เลยตีเก๊ ไม่มีความเป็นธรรม
ไม่มีความเป็นธรรมหรือ แปลกๆเพราะอะไรคือเหรียญที่มีสองบล็อกอะสามบล็อกมากกว่าหนึ่งบล็อกกันปกติเรียกว่าเหรียญโบราณที่มีมากกว่าหนึ่งบล็อกคือปกติ สำหรับผมคือปกตินะเพราะม่วงบ้านทวนเนี่ย หน้าหนุ่มกับหน้าโบราณนี่ไกลกันมากนะ
อืมใช่
ยังเล่นกันได้เลย เพราะม่วงบ้านทวนเนี่ยหน้าหนุ่มกับหน้าโบราณนี่ห่างกันมากเลยนะ เพราะฟักตาปิดตาเปิด
อืมใช่
เพราะแดงทำนบตาเล็กตาใหญ่
อืม
เพราะจิตวสัตนาถเหรียญแรกของประเทศไทยเนี่ย มีบล็อก พุทธมีหัวกับพุทธไม่มีหัว อ่า คนที่ เล่นเหรียญเก่าอ่ะ เขาไม่ดูตำหนิ
เขาจะรู้
เขาดูธรรมชาติ แล้วพระมีมากกว่าหนึ่งบล็อกเนี่ยคนที่เป็นเซียนจริงๆเขารู้เลยว่าปกติ
อืม
ผมเป็นคนส่องเหรียญนี้กับตา ผมถามว่าผมกับพี่เก่งจะบ้าแล้วเอาเงินเป็นแสนไปซื้อพระเก๊ อ่า คนที่มีดราม่าเหรียญนี้ว่าเก๊ไม่เคยส่องเหรียญนี้เลย คุณว่ามันตลกไหม
แล้วไม่เคยหาเหตุผลมาบอกว่าเก๊ยังไง
เออแล้วพอเวลามีเหรียญเนี้ยเป็นประเด็นดราม่าขึ้นมาเนี่ย ไอ้แท้ยังไงเนี่ยผมอธิบายจนหมด
อืม
แต่ผมถามว่าเก๊ยังไงอธิบายได้ไหม
อืม
สุดท้ายไม่มีการอธิบายนะ
ไม่มี
ผมก็ยังถามเสมอว่า เมื่อเหรียญเหรียญเนี้ยมันไม่ใช่เหรียญคุณ คุณก็ไม่เคยเห็นเหรียญตัวจริง วิจารณ์เหรียญคนอื่นได้ด้วยเหรอ
อืม
และถ้าเหรียญมันเก๊จริงๆอ่ะก็ไม่แปลก หรือถ้าใครดูเหรียญแบบนี้ว่าเก๊ถ้าเห็นตัวจริงแล้วบอกว่าเหรียญนี้เก๊นะ
อืม
อันนั้นคือดูพระไม่เป็น
อืม
นะแล้วผมก็นะ มันเป็นคำนี้ได้ไหม ทองอ่ะ ทองชุบนะ การเวลาผ่านไปมันก็ลอกแบงค์
ใช่
ทองแท้ให้คุณเอาสีสเปรย์ไปพ่นอ่ะ ให้ผ่านไปนานแค่ไหนมันก็คือทองแท้
อืม
เหรียญเขาแท้เนี่ย ให้คุณไปใส่ร้ายว่าเก๊สุดท้ายพระเขาก็ยังแท้
อืม
ผมประกาศรับซื้อเหรียญบล็อกนี้เนี่ย มาตลอดเวลา
อืม ไม่ได้
ผมได้ซื้อ เหรียญเนี้ยอยู่ที่พี่เก่งนะถ้าใครอยากจะดูไปไปดูนะ
ครั้งแรกในประเทศไทยกับการเช็คพระเพียงในราคา หนึ่งร้อย บาท
เปิดตัวแอป เอช เค Check แอปเช็คพระแท้ของคุณจบครบในที่เดียว
รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่สำคัญใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น แท้ปุ๊บ รับปั๊บ ใบเซอร์พระแท้การันตีโดยสันขวาน หากไม่ออกผล ยินดีคืนเงินเต็มจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพียงแค่หยิบมือถือของท่านมาถ่ายรูปพระหน้าหลัง และส่งมาให้กับทางเราเช็คได้ทันที
เอช เค Check
เช็คพระโดยผู้เชี่ยวชาญ รู้ผลภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้งานง่าย เริ่มต้นเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น สร้างความมั่นใจในการซื้อขายพระเครื่อง มาตรฐานใหม่สำหรับคนรักพระเครื่อง หากท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์ เอส เค เช็คพระ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย